สวัสดีครับ
อาหาร อาหารเย็น สองหนุ่มจ้าวันนี้
มีโอกาสมาเที่ยวอีกนะครับ
พาสต้าซอสจ้ะซอสก็คือทำเอง
นี้ก็
ไม่ต้อง ทำกับอกไก่มันมีอกไก่ แล้วก็มีกุ้ง
เองนะเราก็จะโดนเรียก
แล้วก็มีแครอทแล้วก็มีเห็ด
รถตู้
คำพินยอง
รถตู้จอดอยู่หน้ารถ
สวาม ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าบางทีเราพูดไทย แต่ว่าเพื่อนฝูงทางนี้มันก็จะชอบบ่นกันจ้ะ ว่าอยากฟังมั่ง <laughs> คุย ผสมผสานก็ได้บอกงั้นอยากจะรู้เรื่องมั่งบางทีอะ เราก็ไม่ได้เก่งภาษาด้วยบางทีก็พูดโอ้ยเละเทะ ภาษาสเวนปนไทยเละเทะไปหมดอะ เราก็ไม่ได้เก่งภาษาแต่บางคน ส่วนมากจะมีแต่ เพื่อนต่างชาติเยอะ ทางฟิลิปปินส์โปแลนด์พวกอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกคนเขาก็เห็นเรา ลงคลิปอะไรไปเขาก็จะบ่นว่าทำไมเธอพูดแต่ภาษาไทยฉันไม่อยาก เอ่อฉันอยากจะรู้มั่งว่าเธอพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ อยากฟังมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ทำเองนะจ๊ะอันนี้ ต้องเคี่ยวไว้แล้วก็ ตบท้ายก็พอให้น้ำแห้งกว่านี้หน่อยให้มันซอสเดือดหน่อยแล้วเราก็จะ ใส่ เวลาเราตัก
ที่หน้าบ้านที่ลงที่ลง
ตักใส่ไปแล้วค่อยโรยอูสโรยอ่าชีสนะจ๊ะ โรยชีสกับอ่า สองหนุ่มแต่คุณแม่วันนี้คุณแม่จะตำน้ำพริกนะจ๊ะ คุณแม่จะกินน้ำพริกจะตำน้ำพริกเพราะว่าซื้อไอ้นี่มาไว้ ผักเยอะอยู่วันนี้ แล้ววันนี้ก็มีกิจกรรมหลังจากไปซื้อของมา ทำอาหารเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ จะพาไปดูว่าเมื่อเช้าเนี่ย พ่อ โอ้ พ่อเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดแล้วพ่อไปทำอะไรเกะกะเมื่อกี้ อันนี้จะใบบัวบกที่แยกออกมาจากกระถางใหญ่ แบ่งในกระถางเล็กไว้ในบ้านยังไม่กล้าเอาออก อันนี้เป็นต้นพริกกับพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันสูงแล้ว เนี่ยพริกเมื่อหน้าร้อนที่แล้วนะยังเหลืออันนี้ก็ก็ ก็จะเป็นอ่ามะเขือมะเขือตอแหลหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้ อันนี้เพาะไว้ขึ้นแล้วแต่มันขึ้นไม่เยอะ แต่อันนี้มะเขือเปราะอันนี้แล้ววันนี้ก็แต่ง แต่งมะกรูดใบต้นมะกรูดวันนี้สวยมากเห็นไหม เห็นไหมยอดเขาแบบ แตกสวยมาก แตกมาเนี่ยได้กินอันนี้แหละอยู่เรื่อยๆไง พอเราแก้ขัดเราก็จะเด็ดยิ่งเด็ดยิ่งเขาก็ยิ่งจะ เพิ่งจะออกมา แล้วก็มีอยู่ต้นเล็กอยู่ข้างนอก ตรงนี้ยังไม่ได้นั่นเลยพ่อเขาก็แพ็คของ เตรียมจะส่ง ว่าส่งของ เขาจะแพ็คเนี่ยของพวกนี้นั่นแหละที่เขาจะเวลาเขาประมูลได้เขาก็จะ ขายส่ง ที่เป็นหิ้งพระเจ้า หิ้งพระ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็เป็น มะเขือเปราะนะอันเนี้ย มะเขือเปราะเนี่ยมันขึ้นมันเพิ่งจะขึ้นมาแค่นี้ จริงๆแล้วอ่ะมันจะขึ้นทุกเม็ดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่ทำไมขึ้นมาแค่นี้ก็ไม่รู้หรือว่ายังไม่ขึ้นก็ไม่รู้ เพราะอากาศมันหนาว มันก็เลย ขึ้นยากอยู่ นี่ไงชมเชยซะหน่อยเห็นไหมสวยไหม สวย สองเงี้ยงเลย เมื่อวานก็ตัดทิ้งไปไปหลายอยู่เพราะว่าไม่ปล่อยให้มันแก่เดี๋ยวมันจะร่วง นั่น อันนี้ต้นเล็กๆเนี่ยก็ ตัดทิ้งเมื่อวาน ตัดดอกทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่วงเพราะดอกมันหลายวันนานแล้วเป็นเดือนแล้ว นี่ก็สวยเห็นไหมดอกมัน โอ้ยพ่อขยันแท้พ่อจะดูดฝุ่นให้ เพิ่งกลับมาจากทำงานเมื่อกี้อาบน้ำเสร็จอะไร เสร็จเรียบร้อย เขาก็ทำให้ เนี่ยต้นนี้ก็สูงมากเลยเนี่ย จะเปลี่ยนกระถางอยู่ สูงยาว นะ ถึงหิ้งแล้วเนี่ยถึงหิ้งพระแล้ว <laughs> จะต้องเปลี่ยน กระถาง ไปเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวจะได้เอาออกมาปลูกวันนี้แดดดีดีแต่ว่ายังหนาวนะพอออกไปหนาวต้องใส่เสื้อกันหนาว เห็นแต่แดดแบบเนี้ย ใช่ว่าจะนั่นนะ เปิด เปิดให้แดดมัน มาโดนต้นไม้สักหน่อยก่อน ให้แดดมันโดนต้นไม้
Mörkblå lampan då, det kan ju vara.
อืม เนี่ยจะให้เขาโดนแดดสักหน่อย ขยับไปเขาโดนแดดเขาจะได้สดชื่น อืมเนี่ย เนี่ยออกแล้ว โดนแดดสักหน่อย เนี่ยมันไม่ไม่ค่อยมีที่มันแคบไงที่มันแคบ อันนี้ก็จะเก็บไว้เพาะเนี่ยวางไว้เพาะรอให้พวกเขา ส่งของก่อน ส่งของก่อนจะได้มีที่ไง ลังลึง ส่งยังไม่ส่งเลยดูแคบไปหมดเลย เหนื่อยเหนื่อยเนี่ยทีวีเก็บไว้ให้คุณชายอาร์ต จอใหญ่นะ ก็ไม่ไม่มาเอาสักทีเลยเนี่ย สองสามเครื่อง ทีวี มันก็ไม่มาเอา โอเคไปดูอาหารเราต่อพี่แฟรงค์เสร็จแล้วนะลูก ถ้าจะกินก็กินนะ เนี่ยตักกินเลยเพราะว่า เวลาเราตักเราก็เอาอุสมาโรยนะลูกโอเค เอาปิดไฟได้แล้วนะ ไฟ โอ้ย เอาอุสออกมาเอาชีสออกมาลูก พอแล้วมั้งน้ำอ่ะน้ำพอไหมแค่นี้ลูก พอแล้วเนาะอย่าน้ำเยอะเกินไปมันจะ กิน นะ ปิดไฟแล้วเนาะ เอาตักไป ตักเอา นั่นนะเอา เออ ตักสิดูสิว่า เอ้ยนออาบน้ำแล้วใช่ไหม
งามแล้ว
หน้าน่ะทำไมมันงอขนาดนี้วะ เรียนจบแล้วใช่ไหมจบหมดทุกวิชาแล้วใช่ไหม
จบแล้ว ใช่
วันนี้มีอ่าวิชาอะไร
Historia.
Historia
Naturkunskap.
ฮะ
Naturkunskap.
Naturkunskap ด้วยเหรอ สองวิชาบอกอะไรอีก
Matte.
Matte ด้วย
Ja.
โอ้ยทำดีๆสิ เอาแล้วตักอันนี้ไปเลย อืม ตักสิทำดีๆสิมาม่าจะได้เห็นด้วยไงเนี่ยในนี้เออ ตัก ทำไมไม่โรยอูสก่อนล่ะลูก ไม่เป็นไรหรอกใส่ไป ใส่น้ำมันไปด้วยลูก จะได้มี แฉะๆนิดนึง เพราะว่า เอาเฟรงได้ชิมหรือยัง
ชิมแล้ว
ชิมแล้วอร่อยไหม
เออ
อร่อยเหรอ อ่ะพอยัง ใส่อูสไปถ้าไม่พอก็จะมาใส่อีกโอเค อืมโรยอูสไป ขูด มันมีนู่นตรงนั้นไม่มีเหรอที่รางเอออันนั้นก็มีนี่หว่าเอามา เอาขูดมา เพราะว่าไม่ได้ซื้อไอ้ ไอ้เป็นไอ้นั่นมาไงไอ้เป็นไอ้ฝอยอ่ะ ก็ปกติแล้วจะขูดเก็บไว้ในตู้แข็ง นี่มันเพิ่งจะหมดเดี๋ยวต้องไปซื้อมาเก็บไว้อีก โอเค แค่ไหนพอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ป๊าป๊าแวะไป เลิกงานให้ป๊าป๊าแวะไอ้ขับรถไปซื้อ หน่อยเพราะว่าวันนี้ก็ พากันแย่งกันซื้อมาน่ะมาม่าไม่ได้บอกพ่อพ่อเขาเลิกงานเขาก็แวะซื้อของเหมือนกัน เลยขนกันมาใหญ่เลยนะดูดิถอยดิ เนี่ยดูดิ <laughs> น้ำผลไม้สองสามไอ้กล่องนู่นอยู่ข้างในอีกนั่นนะอีกกล่องหนึ่ง นางก็ซื้อโค้กมาด้วยแพ็คใหญ่เชียว โอ้ยเนาะพ่อมึง เนี่ย น้ำผลไม้เนี่ยน้ำแอปเปิลเนี่ย ไอเราซื้อมาแกก็ซื้อมานมเราซื้อมาแกก็ซื้อมาอีกเพราะเราไม่ได้นั่นกันไง โอ้ย no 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 เอามาจะตำส้มตำเอ้ยจะตำไอ้นี่กิน ว่าจะตำแตงก็ไม่มีเพื่อนกินก็ไม่อร่อย ก็น้องแฟรงค์เขาไม่กินด้วยเขาอาหารเย็นเขาละ เพราะว่าถ้าตำแตงต้องตำกินแต่วันอันนี้มันก็ ห้าโมงครึ่งละ เพราะฉะนั้นจะตำน้ำพริกก่อน ตำน้ำพริกกิน เพราะว่าน้ำพริกในมันก็มีอยู่นะ แช่แข็งไว้ก็มีอยู่นะ แต่ขี้เกียจจะนั่นชอบจะกินตำกินสดๆนี่แหละ จะตำเดี๋ยวนี้จะตำรู้ว่าตำปลากระป๋องดีป่ะ จะเอาปลาออกมามันก็เย็นแล้ว กว่าจะได้กินก็นูน ไม่เอาดีกว่า รอตำพรุ่งนี้ วันนี้ยำปลากระป๋อง กินดีกว่า เนาะ เพราะว่าคุณชายสองคนอ่ะ เขาก็ได้แล้ว เรียบร้อยไปแล้ว โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ